เหตุผลที่ทนเหงานะคะ มีคนมาถามฉันบ่อย ว่าทำไมชอบไปไหนคนเดียว ทนเหงา มานานได้ยังไง ใครเข้ามา ก็ไม่เคยว่าจะสนใจ ไม่มีใครรู้เหตุผลจริงๆ ฉันรู้ว่าฉันรอเธอ เพื่อมาเจอตามคำสัญญากัน เพราะรักต้องเชื่อใจกันไว้ แต่ละวัน อยู่กับเงาเงาจับหัวใจ ข่มใจไว้ ทั้งที่มันยากเหลือเกิน นอนก็ยังข่มตาไม่ลง คิดมากทุกที ว่าเธอยังดียังเดิมไหม ยิ่งไกลห่างฉันก็ยิ่งห่วง บอกเลยว่าห่วงเธอเหลือเกิน แต่ฉัน ขอวัดด้วยหัวใจ ท่องคำว่ารักไว้ทุกวัน เหตุผลที่ฉันต้องยอมทนเหงาใจ ก็คือเธอ เพราะรักเธอคือเหตุผล รู้คู่เราก็ว่างอยู่ ยิ่งมาดูยิ่งซึมเข้าไปใหญ่ อ้างว้างเดียวได้แต่ยังหวัง วันหนึ่งเธอ กลับมาแล้วบอกรักกัน อีกไม่นาน ความเหงาจะจางหายไป นอนก็ยังคมตาไม่ลง คิดมากทุกที ว่าเธอยังดี ยังเดิมไหม ยิ่งไกลห่างฉันก็ยิ่งห่วง บอกเลยว่าห่วงเธอเหลือเกิน แต่ฉัน ขอวัดด้วยหัวใจ ท่องคำว่ารักไว้ทุกวัน เหตุผลที่ฉันต้องยอมทนเหงาใจ ก็คือเธอ เพราะรักเธอคือเหตุผล